สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาแนะนำตัวเจ้า ulanzi นะครับ jj ศูนย์ สาม นะครับ ว่ามันดียังไง แล้วก็ข้อควรระวังของมันนะครับ ควรจะระวังแบบไหนนะครับ หลายๆคนคงจะรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันดีแบบไหนนะครับ แต่หลายๆคนนะครับ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าจะใช้งานมันยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการรักษาการเก็บเป็นยังไงนะครับ ซึ่งนะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีนึงนะครับ วิธีการนะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับ เจ้า MagSafe ของ jj ศูนย์ สาม เนี่ยครับตามกล่องนะครับ คือเขาจะใส่แล้วก็พกมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สังเกตง่ายๆเลยก็คือตัว MagSafe มันจะอยู่ด้านบนเนาะนะครับ จริงๆแล้วตรงนี้ไม่แนะนำนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเวลาเราใช้งานเนี่ยครับ โดยปกติทั่วไปเนี่ยครับ เราจะยกมันมาเลย ซึ่งเห็นไหมครับ เราจะเห็นมันว่านี่นะครับ ถ้าโดนไปปุ๊บเสร็จร้อยโอกาสหักของตรงนี้ก็จะมีได้นะครับ สิ่งที่สำคัญสุดๆนะครับ ต่อจากนี้นะครับ ให้เราเก็บแบบนี้นะครับ เจ้า jj ศูนย์ สาม นะครับ วิธีการที่จะเก็บก็คือให้เก็บแบบนี้เลยนะครับ อย่าไปเก็บแบบอื่นนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ สังเกตง่ายๆก็คือเจ้า MagSafe นะครับ จะอยู่ตรงก้นนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ตรงขาจับไม้เซลฟี่นะครับ เพราะอะไรนะครับ เวลาดึงออกมาปุ๊บ เสร็จเรียบร้อยนี่ครับ นี่ใช้งานได้เลยนะครับ นี่ อันนี้คือข้อระวังควรที่หนึ่ง อันที่หนึ่งนะครับ ข้อควรระวังอันที่สองนะครับคือโดยปกติทั่วไปเนี่ย เวลาเราใช้ไม้เซลฟี่นะครับ เพื่อเอามาตั้งเพื่อถ่ายในแบบร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ ซึ่งเวลาเราใช้งานเนี่ย เราอาจจะเจอปัญหาหนึ่งก็คือมันงนเงียนนะครับ วิธีการนะครับ ถ้าไม่ให้มันงนเงียนทำยังไงนะครับ หนึ่งก็คือให้เราเลือกความสูงนะครับ จากตัว MagSafe เท่านั้นนะ ก็คือเวลาเราใช้งานก็คือเรากางตัวไม้เซลฟี่อันนี้ออกมานะครับ แล้วนะครับให้ตัวไม้เซลฟี่นะครับ อยู่สักครึ่งหนึ่งนะครับ ของตัวแกนตัวนี้นะครับ นี่นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อย่างที่สองนะครับ ให้เราดึงความสูงของไม้เซลฟี่ตรงนี้ออกมา เฉพาะตัวนี้นะครับ เฉพาะตัวนี้ไม่ใช่อันนี้นะนะครับ ดึงอันนี้ก็คือให้มันสูงได้ ให้มันแค่พ้นไม้พอนะครับ ซึ่งเวลาเราถ่าย ทำคอนเทนต์นะครับ เนี่ยจะสังเกตได้ว่ามันก็จะแน่นนะครับ แล้วก็แข็งแรง โทรศัพท์ของเรา น้ำหนักของเรามันจะไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำอีกอย่างนึงก็คือถ้าเราถ่ายในมุมตั้งหรือ top view อย่างที่ผมทำตอนนี้นะครับ ก็หนึ่งก็คืออาจจะใช้ขากดเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าบางทีมันอาจจะวูบไปข้างหน้าได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราถ่ายคอนเทนต์นะครับด้านหน้าอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ต้องกลัวอะไรเลย เพราะว่ามันแข็งแรงมากนะครับ ผิดกับเวลาเรากางตรงนี้นะครับ แล้วเราใช้แบบนี้ นะครับ คือเวลาเราใช้งานแบบนี้นะครับ ก็อาจจะมีข้อควรระวังก็คือมันงนเงียนมากเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่เราอาจจะต้องแบบใช้งานเลยก็คือนี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับวันนี้ก็จะสอนคลิปยาวหน่อยนะครับ แล้วก็สอนของสอนข้อควรระวังด้วยนะครับ เนี่ยเวลาเราใช้งานกลางแบบสูงขึ้นมาเห็นไหมฮะ มันจะงนเงียนแบบนี้นะครับ ให้เราดึงลงมาสักครึ่งนึง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้ตัวฐานของเรามันแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็นะครับลำดับถัดมานะครับ หลายๆคนนะครับ ซื้อสินค้ามาแล้วประมาณครึ่งปีอย่างผมอย่างเงี้ยครับ ก็คือชอบใช้รีโมทมากๆเลยนะครับ ผมกดไปเป็นพันเลย เพราะฉะนั้นแบตมันหมดนะครับ สังเกตยังไงนะครับ วิธีการก็คือให้เรากดนะครับค้างไว้นะครับ ไฟมันจะไม่มีแล้วเห็นไหมครับ ก็คือแบตมันหมดโดยถาวรแล้วตอนนี้ก็คือมันมีหนึ่งก็คือถ้าเราซื้อกับแบรนด์ที่ ulanzi ไทยนะครับ ก็คือเขาจะมีตัวนี่เลยนะครับสติ๊กเกอร์นะครับซึ่งเขามีรับประกันหนึ่งปี เขาจะมีบอกเลยว่าเราซื้อมาเมื่อไหร่อย่างเงี้ยครับ หรือนะครับถ้าเราไม่ส่งศูนย์นะครับ ก็ข้อควรสังเกตนะครับ ก็คือมันจะมีตัวแง่งอยู่นิดนึงนะครับ เราสามารถถอดยิงได้นะครับ วิธีการถอดนะครับ ก็แค่กดตัวเนี่ยตรงหมุดตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ แค่ดึงมาตรงนี้จะสังเกตตรงนี้ หรือสังเกตได้ขอบเหลี่ยมก็ได้ครับดึงมาง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฐานนะครับ เจ้า ซี อาร์ หนึ่งสองสองห้า นะครับนี่ฮะสั่ง Shopee ก็ได้หรือซื้อที่เซเว่นก็ได้นะครับ อันนี้ก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะครับ ใส่เสร็จเรียบร้อยก็ปิดเหมือนเดิมปกตินะครับ แล้วเราก็แพรคือจริงๆมันก็สามารถแพรใหม่ได้เลยนะครับ แต่นี้ผมยังไม่ได้ใส่ฐานนะครับ แล้วก็นะครับปิดเข้าไปแบบปกติ นะครับ อันนี้สอนยาวหน่อยนะครับ ก็ข้อควรระวังถัดมานะครับไอ้ตัวเจ้ารีโมทเนี่ยครับ โดยปกติทั่วไปนะครับ มันจะเป็นจุกยางแบบลมแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอาจุกยางเนี่ยมาใส่แบบนี้ได้นะครับ ก็แนะนำอยู่อีกอย่างหนึ่งนะครับ การใส่ตัวนี้นะครับ ไม่แนะนำให้เราใส่แบบนี้นะแนวตั้งแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบสิ่งที่ เอาตรงๆเลยว่ามันจะไม่แน่นแล้วก็อาจจะทำให้ขาหักได้นะครับ อย่าไปฝืนมันครับ ให้เราเอาตัวไอ้ตัวเนี่ยครับ แนวที่มันเป็นแนวนอนแบบนี้ครับ ใส่ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เวลาเราดึงออกมา มันแน่นอนแล้วก็แข็งแรงกว่าเห็นไหมฮะ แล้วก็ไม่หักด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็คือมันจะรองรับสรีระกันนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้สำหรับเจ้า jjศูนย์สาม นะครับ ถ้ามีคลิปดีๆอะไรมานะครับ แนะนำตัวสินค้าอะไรเดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้อีกทีนึงแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม